สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีก็จะมาทำขนมเทียนนะคะ เป็นออเดอร์นะคะเขาสั่งออเดอร์มานะคะ นี่นะคะขนมเทียนนะคะนี่เลย สวยงามมากเลยค่ะ สำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลอื่นๆนะคะนี่ค่ะจะมีออเดอร์นะคะเขาจะสั่งมานะคะนะคะ ขนมเทียนนะคะขนมเป็น สิริมงคลนะคะ แล้ววันนี้จะมีวิธีการห่อแบบง่ายๆนะคะห่อสวยๆงามๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เล็กกระทัดรัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการห่อกันเลยนะคะ แล้วก็พับพับใบตองนะคะให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไส้ขนมนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันไปด้วยนะคะจะไม่ติดก้นนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะขนมเทียนนะคะ ไส้เค็มขนมเทียนไส้เค็มค่ะ นี่ห่อสวยมากเลยค่ะ แหลมเลยค่ะ สำหรับไส้ขนมเทียนนะคะก็นี่ค่ะเราต้องชุบน้ำมันก่อนเนาะชุบน้ำมันพืชก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่ติดใบตองนะคะ อันนี้สำหรับนะคะไส้ขนมเทียนนะคะก็ทำมาจากถั่วเขียวนะคะ ก็เราก็นำถั่วเขียวนะคะมามาแช่น้ำไว้ประมาณ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ พอเราแช่หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเราก็เอามานึ่งนะคะพอนึ่งประมาณสักสุกแล้วนะคะเราก็นำมาตำ ตำพอให้ ให้ให้แหลกก่อนนะคะแล้วก็ นำมาผัดนะคะผัด ใส่หัวหอมแดงเราใส่หมูสับนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะแล้วก็เกลือนิดนึงนะคะแล้วเราก็คนนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่านะคะไส้ของเราจะได้ที่แบบนี้นะคะแบบเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาปั้นนะคะปั้นเป็นแบบนี้นะคะ ปั้นวางไว้เลยนะคะ ลงถาดนะคะ สำหรับแป้งนะคะที่อยู่ข้างนอกนะคะสำหรับที่ห่อไส้นะคะเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แล้วนี่ก็เสร็จแล้วค่ะขนมเทียนนะคะ อร่อยอร่อยค่ะนี่เลยจ้า อืมหวานอร่อยนะคะนี่ค่ะ ขนมเทียนนะคะขนมเป็นมงคลนะคะสำหรับในเทศกาลต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะรับออเดอร์มาค่ะนี่เลยจ้า ค่ะสำหรับขนมเทียนอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ อ่ะอย่าลืมทานขนมเทียนให้อร่อยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ